ความศรัทธาต่อหลวงตามหาบัวคลื่นมหาชนนับหลายแสนคนมาร่วมในงานพระราชทาน เพลิงศพของหลวงตามหาบัว ซึ่ง สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ท่านเสด็จมาเป็นองค์พระประธาน อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะถึงเวลาที่พระราชทานเพลิงศพในช่วงประมาณ 5 โมงเย็น ก็จะเป็นการพระราชทานเพลิงศพ
พรมีเหรียญ10 บาทไปพร10 บาทไหม ค่าครูค่ะยังไม่ได้ใช้
ครับ
เดี๋ยวมาแม่ผู้ได้เจียวยาดม
ได้แล้วครับ
ได้คนละขวดครับ
ยาดมครับยาดมผู้ได้เจียวดี
ไม่ต้องกอด
คุณหมอครับมาบริการกี่วันแล้วครับ
ครับวันที่3แล้วครับ
วันที่3นะครับ
ครับผม
บริการฟรีทั้งหมดนะครับ
ครับใช่ครับ
จะสิ้นสุดวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ครับ
ธรรมที่เราต้องใจมา ที่ถูก ความหมายความว่าอย่างไร ปัญหาถนน ถ้าที่ไป การ บำรุงสติบำรุงปัญญาให้รอบคอบต่อตนเองเสมอ อย่าปล่อยไป การสั่งสมกิเลสขึ้นในตนว่าเป็นตัวภัย ข้อวัดปฏิบัติทุกอย่างเป็นเหมือนรั้วบ้าน และกระดานฝาเรือน
คนมีเต็นท์เขาไล่ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง ด้านนู้นก็ผักก็ว่างนั่งก็มา
ปัญญาที่เป็นฉลาด
เอาหัวมาแล้ว ยาง
เข้าไหนไหม
ว่า เราทำบุญทำบารมีกันอย่าง ตัวเองแหละ หมาร้อยขนาดไหนครั้นมาได้รับการอบรมจากเราแล้วแต่อย่างว่าแล้วฉันตกเล่นกับหมาจนกระทั่งเหน็ดเหนื่อยมันจึงเริ่ม มีคำว่ามันหนีเข้าป่า เข้ามา เขาไม่อยากเล่นกับเรา แม่มาถึงก็ว่าว่า ไอ้หมาตัวนั้นน้อยเป็นเท่าไรเท่าไร เหมือนกันหมดหยอกเล่นกับหมาเล่นอะไรกับหมา เราฟังแม่พูดแล้วก็เฉยเพราะมันก็เป็นอย่างที่แม่ว่าจริงๆ เพราะเราเล่นกับมัน รู้ได้อย่างไร เรารักหมาเขาเอาหมามาปล่อยเลี้ยงรักมันสงสารมัน หมาตั้ง10 กว่าตัว มันน่าสงสาร เห่าทีตัวนี้เห่าอีกตัวนั้นก็เห่าอีก เขาต้อนรับพอเห็นเรามาเขาก็มาต้อนรับปีนขึ้นรถเลยน่าสงสาร ตอนมาอยู่ที่วัดนี้เราเข้าไปในโรงครัวก็ถือไม้เรียวเล็กๆเท่านี้แหละติดมือไป มันเข้ามาคลอเคลียเราเอาไม้เรียวตีแปะเท่านั้นโอ้ยมันเป็นเดือดเป็นแค้นเห่าใหญ่เลยเลียเราทุกวันก็ยังเห่าอย่างไรกันกูหยอกเล่นมึงทำไมทำจริงไอ้นี่นะ มันไม่สนใจเอาเลยเพราะฉะนั้น เราจึงได้บอกพระในวัดนี้ งูก็ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยนะในวัดของเรามีงูทุกประเภทบางองค์ไปเจอมันเข้าแล้วหยอกเล่นกับมัน เราเลยบอกพระสั่งหมดเลย ห้ามไม่ให้หยอกให้เล่น เขามาเราก็เดินไปเฉยๆแล้วเขาจะนิ่งถ้าไปหยอกไปเล่นแล้วสัตว์เหล่านี้เขาไม่รู้จักว่าเล่นนะจะมีแต่กินเท่านั้นแหละมันจะกัดเอา นี่แหละจิตวิญญาณดวงหนึ่งดวงหนึ่งมันอยู่ในตัวของสัตว์ของหมาของคนของอะไรอะไรไปจิตดวงนี้ละไม่ตายแต่มันมีเชื้อของวัฏวนให้พาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในตัวของใจ ใจจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่ถอยหนีตายมาทีกับทีกันไม่นับนะถ้าแก้ไม่ตกด้วยอำนาจของพระธรรมแล้วจะตายกันไปอย่างนี้เกิดกันไปอย่างนี้ทับถมกันไปอย่างนี้เป็นกับเป็นกัน ถ้าแก้ตกก็แก้ด้วยพระธรรมแก้ด้วยบุญด้วยกุศลนอกนั้นไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ เราเกิดมาบนโลกนี้ก็มานานเห็นอะไรดีอะไรวิเศษจนจะลืมเนื้อลืมตัวมันก็เห็นมาแล้วมันก็เคยเป็นมาแล้วจิตดวงนี้ตั้งแต่เราเป็นฆราวาสถ้าพูดถึงเรื่องรักผู้หญิง เราก็เคยพูดให้หมู่เพื่อนฟัง รักจนกระทั่งนอนไม่หลับรักจนจะตายคนที่รักก็เป็นเครือญาติวงเดียวกัน พวกญาติอีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นดีเห็นงามด้วยว่าเอ้าดีแล้วดีแล้วนะเป็นญาติเป็นวงเป็นสกุลเดียวกัน ได้กันได้อยู่ด้วยกันก็ยิ่งเป็นกันเองก็ยิ่งง่าย พวกญาติอีกฝ่ายหนึ่งก็ทักท้วงขึ้นมาว่า พวกแก จะมาทำลายวงสกุลกันหรือนี่คนนี้ชื่อว่าอย่างนั้น คนนั้นชื่อว่าอย่างนี้เรียกกันว่าอย่างนั้นทีนี้จะมาให้เรียกคนนี้ว่าเป็นปู่คนนี้ว่าเป็นย่าคนนี้เป็นอย่างนั้นมันเรียกกันได้ลงคอเหรอจะมาถือเอาสิริมงคลอะไรจากการทำลายญาติเราพิจารณาดูทางเหตุผลแล้วเราก็ยอม เอาถ้าอย่างนั้นก็ตัดใจมันจะตายก็ยอมตายเอามาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ลงได้ขวางผู้ใหญ่ขวางญาติขวางวงศกุลแล้ว เอาประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้เอามาแล้วมันก็กีดก็ขวางอยู่อย่างนั้นแหละหาความเจริญไม่ได้เพราะเราเพียงเท่านี้ทำความเสียหายแก่วงศกุลมากมายไม่มีใครเห็นดีด้วยแล้วเอาไปทำไม มันจะตายเพราะหัวใจมันรักแต่ก็ต้องตัดรักลงอย่างขาดสะบั้นหัวใจ ต่อมาก็ได้มาหัวเราะเรื่องของตัวเองเหมือนกันแต่ก่อนมันเหมือนไม่มีญาติไม่มีวงไม่มีพ่อไม่มีแม่มันก็มีแต่ตัวมันคนเดียวเก่งกว่าพ่อกว่าแม่กว่าญาติพี่น้องกว่าวงกว่าใครทั้งหมดจะให้ได้ดั่งใจ เวลาเรื่องทั้งหลายมันจบลงแล้วเหตุผลเพราะเราไม่ต้องการจะเป็นคนเลวขนาดนั้นจะทำได้ลงคอหรือมันก็ต้องยอม ยอมทั้งๆที่ตัวกิเลสมันไม่ยอมเห็นแก่วงศกุลฟาดมันจนขาดสะบั้น ในสมัยที่เราเป็นหนุ่มฉกรรจ์ กำลังจะเป็นนักสุราอย่างสุดขีดเพื่อนๆเขามาชวนไปทานเลี้ยงที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เราไม่เคยคิดไว้ก่อนว่าในงานนั้นจะมีอะไรบ้างเพราะไม่ใช่บ้านเกิดของเราแต่เป็นบ้านเพื่อนๆซึ่งอยู่ห่างกันคนละจังหวัดจึงไม่ทราบว่าประเพณีเขาเป็นอย่างไรกัน พอถึงบ้านที่จัดงานเลี้ยงต่างคนก็ต่างนำขวดอะไรๆมาวางไว้บริเวณรอบๆเราเกิดความสงสัยจึงถามขึ้นว่าขวดอะไรกันมากมายนักเขาก็ต่างบอกเราเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำอ้อยป่าแต่ความจริงเป็นเหล้าเถื่อน เรานึกรู้ทันทีว่าคือน้ำบ้านั่นเองเพราะเท่าที่เห็นใครดื่มน้ำประเภทนี้เข้าไปโดยมากต้องเป็นบ้ากันแทบทุกรายก็เรากำลังตกอยู่ในที่จนตรอกเสียแล้วไม่ทราบจะ หาทางออกได้อย่างไร อีกไม่นานนักต่างคนต่างรินน้ำอ้อยป่ายื่นมาให้เราดื่มแบบหาทางหลบหลีกไม่ได้ เราเป็นเพียงพูดออกอุบายว่าเพื่อนเราปวดศีรษะไม่ค่อยสบายอย่าให้ดื่มเลย เขาก็ไม่ยอมฟังเสียงแต่กลับจะให้ดื่มท่าเดียว โดยให้เหตุผลว่า